แม่ๆหลังคลอดเคยได้ยินคำว่า Baby Blues ไหมคะ แล้วเคยได้ยินคำว่าซึมเศร้าหลังคลอดหรือเปล่า สองคำนี้เหมือนหรือต่างกันยังไง แบบไหนรุนแรงกว่ากัน คลิปนี้มีคำตอบให้ค่ะ
ผู้หญิงอะค่ะมีภาวะการตั้งครรภ์เกิดขึ้นฮอร์โมนเพศในร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ นึกสภาพตอนที่เราเป็นรอบเดือนก็ได้ค่ะ บางทีฮอร์โมนของเรื่องของทางเพศมาอารมณ์เราก็แปรปรวน แต่อันนั้นนะคือระยะเกือบสิบเดือนเลยที่คุณแม่จะต้องอยู่กับฮอร์โมนเพศนานขนาดนั้น พอหลังคลอดเสร็จฮอร์โมนพวกนี้ค่ะลดระดับลงอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงเรื่องอารมณ์พฤติกรรมก็จะเกิดขึ้นได้ค่ะ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงค่ะ ใช่ เพราะว่าประวัติของคุณแม่ที่มีภาวะซึมเศร้าหลังคลอดหลายคน หลายๆคนก็จะมีประวัติที่เป็นโรคซึมเศร้ามาอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว อาจจะมีการหยุดทานยาไป เพราะว่ารักษาหายแล้วก็ได้ แต่ต้องบอกว่าภาวะซึมเศร้าหลังคลอดอะค่ะ สาเหตุจริงๆเนี่ยไม่ได้เกิดจากปัจจัยแวดล้อมมากขนาดนั้น แต่การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเนี่ยเป็นเรื่องนึงที่ค่อนข้างเป็นปัจจัยใหญ่ และมักจะทำให้คุณแม่หลายคนเนี่ยจะต้องทานยา ที่เป็นเกี่ยวกับภาวะซึมเศร้าหลังคลอดเนี่ยค่อนข้างมากด้วยค่ะ
แม้ว่าซึมเศร้าหลังคลอดและ Baby Blues จะมีอาการคล้ายกันในช่วงหลังคลอด เช่น อารมณ์แปรปรวน ร้องไห้ง่าย หรือรู้สึกเหนื่อยล้า แต่จริงๆ แล้วมีความแตกต่างกันทั้งด้านระยะเวลา ความรุนแรง และผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน
จริงๆของ Baby Blue อะค่ะจะไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ มักจะเป็นแค่อารมณ์ซึมเศร้า แค่อารมณ์ตกไปชั่วครู่ อาจจะรู้สึกว่าจะดูแลลูกได้ดีไหม แล้วพอมีบรรยากาศที่ผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ Baby Blue จะหายไปเอง แต่ถ้าเป็นซึมเศร้าหลังคลอดอะค่ะ อาการจะคล้ายๆภาวะซึมเศร้าเลยค่ะ ต้องบอกว่าคล้ายไม่ได้ ต้องบอกว่าจริงๆเหมือนกันเลย คุณแม่จะรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นภาระ กินไม่ได้นอนไม่หลับ หรือบางครั้งปฏิเสธการเลี้ยงดูลูกไปเลยแล้วบางทีก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ทำผิด แล้วก็อาจจะนำไปสู่การทำร้ายตัวเองก็ได้ ก็เป็นอะไรที่ต้อง take care ค่อนข้างมากพอสมควร เพราะว่าไม่ได้ส่งผลแค่คุณแม่ค่ะ ส่งผลเรื่องของคนที่เขาต้องพึ่งพาคุณแม่ด้วยก็คือลูกของเขานั่นเอง ต้องบอกว่าจริงๆตรงนี้คุณหมอสูตินรีเวชที่ดูแลการตั้งครรภ์นะคะ หลายๆที่จะมีขั้นตอนการคัดกรองที่ค่อนข้างจะเป็นกิจวัตรแล้วว่าต้องคอยเช็คด้วย ซึ่งถ้าเกิดมีภาวะตรงนี้สุ่มเสี่ยงเกิดขึ้นนะคะ หลายๆเคสก็จะมีการส่งต่อปรึกษากับจิตแพทย์ในสถานที่นั้นเลย แต่ต้องบอกว่ามีหลายเคสเหมือนกันที่ระยะช่วงแรกอะค่ะไม่ได้มี Baby Blue เกิดขึ้น แต่เพราะความตึงเครียดทั้งเรื่องงาน ทั้งเรื่องการปรับตัวในสถานะใหม่ แล้วก็เรื่องของบุคลิกภาพของลูกด้วย บางทีก็ส่งผลถึงอารมณ์ในระยะที่หลังจากหนึ่งเดือนไปแล้ว ถ้ารู้สึกว่าเราแบกรับภาระตรงนี้ไม่ไหวอะค่ะ ควรมาปรึกษาแพทย์ได้เลยเหมือนกัน ไม่ต้องรอให้เป็นอาการเยอะค่ะ เพราะอารมณ์ของแม่ค่อนข้างจะสัมพันธ์ แล้วก็ค่อนข้างจะผูกแน่นกับลูกมากพอสมควรค่ะ เพราะว่าซึมเศร้าหลังคลอดเป็นชนิดหนึ่งของซึมเศร้าเหมือนกัน การรักษาจริงๆมาในแนวทางเดียวกันค่ะ คุณแม่หลังคลอดหลายคนเนี่ยจะถูกเชียร์ให้กินยาค่อนข้างเยอะค่ะ การใช้ยาเลยมักจะเป็นทางอีกทางหนึ่งที่เรามักจะเชียร์คุณแม่ว่าทานเถอะ เราไม่ได้ทานเพื่อตัวเขาคนเดียวอะค่ะ เพราะอารมณ์ของเขาส่งถึงลูก เราให้เขาทานเพื่อลูก นั่นเลยค่ะ คือ point ที่ทำให้คุณแม่หลังคลอดเต็มใจที่จะดูแลตัวเอง เวลาถ้าคุณแม่ต้องปรึกษาในเรื่องของการดูแลซึมเศร้าหลังคลอดอะค่ะ ไม่จำเป็นต้องกลัวเลยว่า เอ๊ะ จะส่งผลถึงลูกมากไหม ยาที่เรากินจะทำอันตรายกับลูกไหม แจ้งภาวะต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอเองก็จะปรับเรื่องการดูแลให้เหมาะสมกับคุณแม่เช่นเดียวกัน ต้องบอกว่าผู้หญิงเราแบกรับภาระในตรงจุดนี้ค่อนข้างเยอะ ตั้งแต่เรามีการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่วัยสาว และโดยเฉพาะการที่เราต้องรับภาระหน้าที่ในการดูแลเด็กน้อยสักคนตั้งแต่อยู่ในตัวเราอะค่ะ จนกระทั่งถึงวันที่เขาคลอดมา ความเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชีวิตอะค่ะ อยากให้รู้ไว้ว่าเราใส่ใจที่จะดูแลคนรอบข้างแล้ว เราต้องใส่ใจที่จะดูแลตัวเองด้วย อย่าแบกรับความเครียดเพียงเพราะว่ามันเป็นสถานะที่เราจำเป็นจะต้องทำ แต่ให้เราทำภายใต้ พลังงานที่เราสามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นในสถานะภรรยา สถานะที่เราดูแลตัวเอง หรือแม้กระทั่งสถานะแม่ก็ตาม ความเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตาม อย่าลืมใส่ใจดูแลตัวเองด้วยค่ะ
อาการเศร้าหลังคลอดอาจเกิดขึ้นได้กับคุณแม่ทุกคน แต่สิ่งสำคัญคือการแยกให้ออกว่านี่คือ Baby Blues หรือซึมเศร้าหลังคลอดจริงๆ เพื่อนำไปสู่การดูแลที่เหมาะสม BMHH News รายงาน